ไปไหน
แท็กซี่พาไปเย็นหน่อยค่ะ
เมื่อ
อร่อยจังเลยค่ะใส่กัญชาป่ะคะเนี่ย ไอสัตว์ ไม่หายเลย
ขยำ เอาอีก
อีกอด
อีกที
ต้มยำ
เงียบต้มยำปีแตกมีไหมคะอีดอกทองกูจะสั่งต้มยำปีแตกเนี่ย พ่อแตกกูไม่แดก ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะสั่งของอ่ะ นี่อะไรนะไอ้เหี้ยปีแตกไม่แดก
ปิ
ยำสเก็ตจิ๊บประจำมีไหมคะ
ยำ
เย็ดกันกับซีฟู้ดอ่ะยำซีฟู้ดกูไม่ต้องแดกกันละเนี่ย
ยำ
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยกูตอนทำไมสัตว์โอ้ยเหี้ยไอ้เลว ไอ้เหี้ยกันบอกแม่กูจะไปหาประเดี๋ยวนี้ ไอ้บ้า กูไม่ได้แดก
ขยำอีกทีหนึ่ง
ไม่ต้องแดกแล้วกู ใจสัตว์
ไปหน้าตัวเอง
แม่เลยเงี้ย เนี่ย
เอาอีกสักทีนึง
กูไม่ทำหรอกกูจำได้